อ้าวสวัสดีครับวันนี้ ก็จะเริ่มสุ่มนะครับวันนี้ ตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือ โดคุโรมุคุโร่สิบปีข้างหน้า ผมบอกเลยว่า ตอนนี้ผมสุ่มช้ามาก เพราะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มันเข้ามา สิบหก ถามว่าทำไมผมสุ่มช้า หนึ่ง ผมหาเก็บ เก็บตั๋ว เก็บตั๋วสุ่ม เพราะผมมันสายฟรีเราต้องแบบขยันเล่นเก็บเพชรมาซื้อตั๋วสุ่มนั่นเอง ก็เลยทำให้ช้า กว่าจะสุ่มก็ปาไป ยี่สิบเอ็ด แล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด เหลืออีกวันเดียวก็จะจบกิจกรรมแล้ว แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีตั๋วสุ่ม สองร้อยสิบสี่ และก่อนหน้านี้ผมก็สุ่ม ก่อนหน้านี้ผมทำกิจกรรมอันนี้กิจกรรมอาทิตย์ที่แล้ว กิจกรรมสัปดาห์ สัปดาห์ก่อนผมสุ่มไปสามครั้ง มัน มันก็เลยนี่ มันก็เลยขึ้นค่าลัคกี้สามสิบ และวันนี้ผมจะสุ่มเหมือนทุกครั้งก็คือ ผมจะสุ่มให้ได้ค่าลัคกี้สองครั้งก็คือได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนสองตัว แต่จะเป็นตัวอะไรมาดูกัน ไม่รอช้ามาเริ่มสุ่มกันเลย ไปเลย ผมสุ่มครั้งละสิบครั้งแหละ จะเป็นตัวอะไร รุสลูเซีย บอกเลยว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ นั่นแหละ ก็ได้อยู่ต่อไปเลย อ้าว ได้เบียงกี้ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้อะตัวนี้ โอ้โห เศษ โอ้โห แปลว่าน่าจะ ตอนนี้เรทแบงกี้น่าจะเยอะมั้งเนี่ย ได้สองเศษเลยเหรอในสุ่มครั้งเดียว ต่อเลย เฮ้ย ไม่ออก เอส อาร์ ไม่ออก โซโซกวะเรียวเฮ เศษเบงกี้ออกอีกแล้ว โอ้ น่าจะแบบ บอกเลยว่าใครที่จะสุ่มตู้นี้ ผมน่าจะรับประกันได้นะว่าต้องได้ตัวเบงกี้ หรือไม่ก็ต้องเศษ อย่างแน่นอน ต่อเลย อุปกรณ์กันบัง โล่ดูดซับ damage อ่า อ้าว ได้ธาตุ โอ้โห เป็นเศษเพราะผมเคยได้แล้วหนึ่งครั้ง
許せないな。女性を狙うなんて。
อี้ผิง แต่ แต่ถึงมีกล่องแต่ผมก็ยังไม่ได้อัศวินมายานะเนี่ย <laughs> ได้สองครั้งแล้วนั่นนะกล่อง แต่ยังไม่มีตัวเลย อืม ไม่ ได้เบียงกี้อีกแล้ว เอาต่อเลย
ムクロ様の
<laughs> มุคุโร่ โครม เอาต่อเลยครับ โอ้ ได้อีกแล้ว อีกเป็นสองตัว ลุสลูสเรีย เหลืออีกสองครั้ง เอส เอส อาร์ จะออก
俺の剣は命を取るためじゃなく、守るためにあんだ。
ทาเคชิ มาทีนี้ เอส เอส อาร์ ออกแน่นอน มากันเลยจะได้ตัวอะไรกัน เอส เอส อาร์ ผมขอเปิดทีละสุ่ม อ้าว มาแล้วครับผม โดคุโร มุคุโร่ สิบปีข้างหน้า ไปเลยครับ ได้แล้วครับผม ถามว่าผมจะสุ่มต่อดีไหมผม ผมว่าผมน่าจะหยุดนะครับผมไม่สุ่มต่อแล้วเพราะผมจะเก็บเพชรไปสุ่มครั้งหน้าเหมือนเดิมส่วนมาก เอ เอส อาร์ พวก เอ เอส อาร์ นี่ผมผมจะไม่ค่อยปั้นเท่าไหร่นะจริงๆเพราะผมมันสายฟรี ก็ไม่ค่อยอยากปั้นเท่าไหร่ มาไปดูกันเลย แต่ผมเจอครั้งนึงผมเจอในด่าน ด่านอะไรนะแต่ skill อย่างสวยเลยเนี่ยด่านผมเคยสู้กับอันนี้ นี่ผมเคยสู้กับ
かわいい僕の
โดคุโรมุคุโร่สิบปีข้างหน้าบอกว่า skill สวยมาก จริงๆ
かわいい
ผมไปเจอที่ ไปเจอตรงนี้นี่ อารีนาศึกแห่งชัยชนะแบบ skill นี่สวยมากโคตรสวยเลยจริงๆ
かわいい僕の
skill สวยมากจริงๆอันนี้ skill อย่างสวยอะจริงๆมาลองลองเล่นดูสักรอบก่อน แต่ skill สวยจริงยอมรับเลย skill อย่างสวย skill อย่างสวยเลย skill อะยอมรับเลย มาทดลองกันเลย เจอ skill อย่างสวยแบบอืมมันช่างสวยงาม
で終わらせ
ไปไม่รอช้าเล่นให้ดูรอบนึงก่อน skill สวยจริงจริงๆตัวนี้ ยอมรับเลย มา skill หนึ่ง
いや、
นี่เป็นไฟออกจากมา skill สอง
これはどうだ。
โอ้โห อย่างสวย skill skill สาม เนี่ยสี สีอย่างสวย skill สามอ่ะโอ้โหอย่างชอบอ่ะสีอ่ะ
嫌な
โอ้อันนี้อันนี้เป็นโจมตีระยะกลางนะเนี่ยโจมตีระยะไกลได้อยู่เนี่ย
嫌な
เนี่ยขว้างเป็นขว้างหอกเขาเรียกว่าขว้างหอกใช่ไหม อืม เป็นขว้างหอกแบบ เราดู ulti ulti มา ulti มามาดู ดูกัน ปั๊บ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 
一瞬で終わる。
โอ้โห แต่จริงผมชอบ skill สามมาก skill เหมือนดูดเหมือนอะไรนะเหมือน
君は
เหมือนอุปกรณ์เสริมอะไรนะสักอย่างอะ
僕が相手
แต่ skill สวยจริงนะมันมีสีสันดีอะ เนี่ย skill เหมือนอันนี้แบบนึงเดี๋ยวให้ดู เหมือนอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์กล่อง เหมือนอุปกรณ์อะไรนะที่มันหลุมดำอ่ะ เออแหละเป็นเนี่ยอุปกรณ์เสริมหลุมดำอ่ะ นั่นแหละสวยสวยจริง นั่นแหละอุปกรณ์หลุมดำโอ้โหสวย ก็น่าจะเท่านี้แหละครับนะ การรี การสุ่มแล้วการรีวิว ถามว่าผมก็โชคดีนะ ได้ ก็โชคดีอยู่แหละ ค่าลัคกี้มันพอดีอะ ได้ตัวเลย แต่ผมไปดูในกลุ่มรีบอร์นบางคนก็แบบ โอ้โห กว่าออกยากมาก นะ ยังไงก็ มีเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะสุ่มตัวอะไรหรือว่าแต่ถึงจะสุ่ม อย่างน้อยๆ ผมก็ต้องเก็บ เก็บให้ได้ เก็บให้ได้ เอส เอส อาร์ สองรอบ สองรอบสุ่มให้ได้สองตัว ถึงจะสุ่ม ก็เลยทำให้น่าจะแบบมี ก็จะทำให้ช้าหน่อย ก็เท่านี้แหละครับ ยังไงก็ขอลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ